สองโมเมนต์ทายาทหมื่นล้านพระเอกดังคนนี้รักและสนิทกันมาก น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ ทั้ง 3 คน ระหว่างน้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องเกล จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก พัฒนาการอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และจะเห็นว่าทั้ง 3 คนรู้จักและสนิทสนมกับกัปตันชลธรคงยิ่งยงอย่างมาก เราจะเห็นมุมน่ารักน่ารักของพวกเขาเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง ล่าสุดหนุ่มกัปตันโพสต์ภาพลงไอจีส่วนตัว กับโมเมนต์ร่วมเฟรม ที่ดูน่ารักน่าเอ็นดูจนแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเซตภาพและคลิปวิดีโอขณะที่อยู่กับหลานๆทั้ง 3 คน ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูน่ารักและเข้ากันได้แบบสุดๆ ส่วนน้องเอบิเกลก็ดูชื่นชอบในตัวหนุ่มกัปตันมากๆเลยทีเดียวค่ะ และต้องยอมรับจริงๆนะคะว่านอกจากจะสนิทกับหลานๆมากแล้ว ยังไม่วายจะโชว์ความสวีทกับแฟนสาวรุ่นพี่อย่างสาวพลอยชวพร เพื่อนซี้คนสนิทของชมพู่อารยา และเป็นคุณน้าสุดที่รักของหลานๆทั้ง 3 คนนั่นเองค่ะ จึงทำให้สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งงานนี้แฟนคลับมากมายต่างมาคอมเมนต์ถึงความน่ารักและมิตรภาพดีๆ ของครอบครัวนี้อาทิ น่ารักมากๆ สี่พี่น้องมาก คุณพ่อลูกโดก คิ้วนายพาเด็กซนหรือเปล่า คิ้ว เด็กเล็กในวันนั้นสู่เด็กโตในวันนี้ แน่นอนค่ะว่าเหมือนกันทั้งสี่คนจริงๆค่ะ เพราะหนุ่มกัปตันเองก็หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับพี่สายฟ้า พี่พายุ น้องเกลทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นขอยกให้เป็นสี่แฝดคนใหม่แห่งวงการบันเทิงไปเลย น่ารักซะจริงๆ โตขึ้นมาจะต้องโด่งดังแบบพี่กัปตันแน่นอนค่ะทั้ง 3 คน และขอให้มิตรภาพของทั้ง 4 คนอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพราะเวลาเห็นโมเมนต์อยู่ด้วยกันทำยิ้มได้เสมอจริงๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า